สวัสดีครับ อยู่กับรายการล่าท้าผีครับ ผมวงกระดูกคุยกระโหลกครับ วันนี้ใครครับ
ผมเนื้องอกหำตูดครับผม
วันนี้เราจะมาล่าท้าผีในบ้านร้างกันนะครับ ซึ่งเขาว่าว่าเนี่ยที่นี่หลอนมากเลย เฮ้ย เอาเสร็จแล้วไป
จะไป
กูอัดคลิปเปล่าวะเอออัดคลิปอยู่ อ่ะ ไว้
แค่ฝันวะ
มีแค่ฝัน
เวลาเท่าไหร่วะ
โอ้ยกูเผลอเปิดตูไอสัตว์ ไปสำรวจห้องกัน
เข้าไปได้ ห้องยังกากเลย
แม่งบังคับกูนี่หว่า
ขี้งกว่ะ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่บ้านนี่หว่ากูลืมอันนี้มันโรงแรม เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมในโรงแรม ผู้ชายผู้หญิงตาย ในห้องโอเคไม่อ่านเฮ้ยนี่ไง นี่ฉันเอาบอกเพื่อน เราอยู่ในห้อง ที่อะไรวะตรงทางเดิน เฮ้ยทำไมเปิดประตูทิ้งวะเฮ้ย เงียบทำไมวะเฮ้ย เงียบดิเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่างเงียบเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย หลุดกูหลุดปะวะ หนึ่ง เฮ้ย ทำไมกูไม่ได้ยินเฮียอะไรวะ Discord มันบั๊กเฮียอะไรวะ เฮ้ย โอ้โห Discord แม่งบั๊กตอน พูดอยู่ แม่งพูดตั้งนาน เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยกดกด X ดิกด X พูดในเกมอ่ะ
เหรอเหรอ
เนี่ยพูดในเกมแทน
โอ้ย อย่า
Discord มันเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้อ่ะ ว่าตรงนี้ก็การได้แม่งอัปเดต
โอ้ก่อการ
กด F เปิดไฟฉายไหมเฮ้ย
ไฟฉายจากไหนวะ
กด F F อะ F
เฮีย
มึงได้เปิดไฟฉายเนี่ย
ใครวิ่ง กินทาโก้เบลวะ
เนี่ยเปิดได้ละ เนี่ยห้องน้ำดิเฮ้ย นี่ทำไมห้องน้ำมันใหญ่จังวะลูกคนรวยวะ
เฮียเย็ด ดูคุณหนู
เสียงใครร้องไห้อะ เฮ้ย
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผม
เฮ้ย เฮ้ย นำดิ ไม่ใช่ละ แม่ง
อะไรวะ
คนแม่งหิว เฮ้ย เข้าไปดูดิ
พี่ พี่ครับพี่ครับ
เฮ้ยมีสมุดโน้ต เฮ้ยสมุดโน้ตเอ้าทำไมเป็นคีย์การ์ดเอ้า เฮ้ย
เก้า
อีอันมี เราเดินกลับหลังอะเราจะโดน jump scare เชื่อไหม
เสียงได้
นี่ไง นี่คือผีกังปีด ไม่สนอะไรละเราปราบผีได้ ไอ้ที่นี่ก็ร้องไห้จังเลย
ปะปะตะเยปฏิเท
แม่ง ไอ้สัตว์นี่ อืมสะดุ้งเลย เนี่ยกูบอกแล้ว เกม
เหี้ย
มอสสมัยสองพันสิบเนี่ยแม่ง jump scare แบบนี้แหละ นะ กูเช็ค Discord ใหม่แป๊บถูกเข้าได้ยัง ดิสเข้าไม่ได้ อีฮันอยู่ โอ้ my god เฮ้ย คอนเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้อ่ะอืม
What the fuck เอ้า
การเด้นอัปเดตแล้วดิคอนลง
ไม่ไม่เป็นห้องน้ำคุณหนูแล้วอะ
เออไปกับพี่แทนเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
It's haunt you haunts you อุ้ย
เนี่ย
มันหลอกฉัน
ลองเปิดประตู
ได้เลยครับรุ่นใหญ่ เฮ้ย
นี่มันงาน
เขาเป็นไรไหมอะ
จุนจิอิโต้ เฮ้ย
แบบ
เฮ้ย เอาเมื่อกี้ไม่ได้โกงเกมเลย เมื่อกี้คนไม่เห็นเลย
ฉันออกไปจากที่นี่แล้ว ไม่เห็นอะไร ไม่เห็น
ตลกอ่ะไม่ตลกเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กลับมาไหมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปดิ เดี๋ยว เดี๋ยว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 
Bro
ได้มีนี่อยู่
มีเหรอ
อันนี้ เฮ้ยเสกของไม่ได้เฮ้ย ลบลบละ หนึ่ง อ่ะ
แม่ง
เราโดนบังคับละ
ตายหาละ เฮ้ยแบบ โอเค
เสียงคนโดนหยิกหีเลยอะ เห็นเห็นยินไหม
เฮ้ย ไอ้เหี้ย เอาไปต้มน้ำ อีเยี่ยมเยี่ยว
ห้องแบบนี้กูว่ากูลดเสียงก่อนดีกว่า
เปิดมาเนี่ย สัปตา
ฮัลโหลลองพูดหน่อย
ฮัลโหลเหรอ
นี่ไง เอาเสียงละไม่กลัวละ
เป็นไง โหด
ขอแค่ ไม่น่าเปิดเลยวะ อ๋อล็อกล็อกล็อก
โอเค ต้อง สักอย่าง
อืมหาไฟมาเปิด โอ้
อาบน้ำ น้ำเค็มอ่ะ
อืม เฮ้ยมันจะมีผีออกมาจากช่องลมเปล่าวะ นี่ไงไฟฟ้า สับปุ๊บโดน
มี
jump scare เชื่อไหม
มีก็ไม่อยู่ละ
อ๋อ นี่ไงมีไฟแล้วไง ผีไม่หลอกหรอก มันอยู่ที่สว่าง
เย้ ผีไม่หลอกละ
กูขออยู่ข้างหลังนะเออ
โทษโทษโทษ
นี่อ่าอันนี้ผีมันสร้างทางทางลัดให้
อุ้ยขอบคุณครับคุณผี
ไปเลยนำเลย กูหันหลังด้วย
ไปดีกว่า
ไอ้อันนั้นนั้นอันนั้นเสียงตุ้งเสียงตุ้งโมโหหิว ไปได้เลยไปได้เลย
มันมันเดินมันเดินไปต่อไม่ได้มันติดบาเรีย
ติดบาเดีย โอ้
โอ้
ดูกำแพงเนี่ยอ๋อกูรู้ละ
อะไรวะ
โอ้ ไฟสว่างนี่ไง
อุ้ย มาตอนนี้ละ
เนี่ยเปิดประตูได้แล้วเนี่ย ดูอยู่ดูอยู่แม่ดูอยู่
อ๋อโอเคโอเค หึว่า
ว่าแปลกๆว่ะ
อืม
มีแน่ นี่ไง อืม มันไม่น่ามีอะไรหรอก ส่องกำแพงมาละ
อันนี้มัน จากปกคลิปปะกับปกเกมปะ
เออโปรเกม เราต้องหาห้องเลยวะ เอ้ย อ๋อห้องล็อกห้องล็อก
โอเคเลยโอเค
แล้วเมื่อไหร่กูเข้าดีได้วะ อืม อืม โอ้ นี่แม่งจำแค่เราเราผี
มีผีหัวควาย
เฮ้ยหายไปไหนเนี่ย
โอ้
เฮ้ยอ๋อ
เอาเขาเขาสูบบุหรี่ไม่ใช่เหรอวะ
โอ
บอ้
เนี่ยขยะสังคมเนี่ย
เปิดไม่ได้
ต้องหาโค้ด
ต้องหาโค้ด มันแน่
เฮ้ยห้องนี้มายัง อ๋อ
โอเค
มันต้องไล่เปิดห้องเหรอ เอ๊ะ
เอ้า เอ้า
ห้องสิบเจ็ดยังไม่ได้เปิดเลย
บร
เฮ้ยหายไปไหนวะอ๋อ เนี่ยยังไม่ได้เปิด เอ๊ะ ไม่ใช่ละ
ทางเดิม What ห้องนี้ปะ
วะ เฮ้ยหาไม่เจอ
อะไรวะอ๋ออ๋อเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเบน
นะ เอ้า อะไรของมึงวะ
หรือว่ามันให้จำโค้ดระหว่างทางวะ
Bro
เฮ้ย อย่างนั้นจากไหนวะ
อะไรวะ เมื่อกี้มันบอก มันต้องการอะไรวะ เอาดิ
โรคจิตไง
โอ้ แม่งผี
เฮ้ย ทำไมรูปมันเปลี่ยนวะ
เงี่ยงก่อนตาย เหรอ
เออ รูปมึงเนี่ย
อืม
ลิ้นชักมีไหมวะ ไม่มีเฮ้ย
เจ๊ โค้ดคืออะไร เจ๊ไม่ตอบ
เฮ้ย
Bro bro
ทำไมวะ เฮ้ย หายละไฟตกเฮ้ย
หึ ตายหาละ Bro
หาโค้ดยังไงเนี่ย รู้กำแพงไหม รู้กำแพงแม่งเลย เอ๊
ลิ้นชักวะ ใช้ไม่ได้ ถูกกำแพง
หาโค้ดหาโค้ด ไม่งั้นสคริปต์เกมพัง สิบเจ็ด
อุ้ย เชี่ย
สามหนึ่ง
อะไรวะเนี่ย อ๋อไฟตกไฟตกไอ้เหี้ย อืม ห้องที่มีห้องที่มีเลขเหรอ มีอะไร อ๋ออ๋อรูปนี้เปลี่ยนเปลี่ยน
รูปเลยวะ
ฟันเหยินอีก ไอ้รูปที่มันอยู่ข้างหน้าห้องไอ้หน้าประตูที่เรามารูปมันกลายเป็นผีฟันเหยิน
เฮ้ย เฮ้ยตลกเหรอวะเกมเฮ้ย โอ้โห โอ้โห หนึ่งนะ
Where are you bro? เอ้ยเนี่ยเห็นละ
ว่าเกมมันแปลกๆป่ะ บั๊กเปล่าวะ ทำไมกูกดสีแดงไม่ได้เฮ้ยเป้าเล็งอยู่ไหนวะ เฮ้ย ทำไมกูกดสีแดงกลายเป็นเลขเจ็ดอ่ะ เฮ้ย ทำไมกูกดสีแดงเป็นเลขเจ็ดวะ เฮ้ย เฮ้ย ดูเฉลยยูดูเฉลย YouTube ดีกว่า เสียงเหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ ใครมันทะลุกำแพงวะ เอ้ยโดน jump scare ได้ไงวะ
เออ โดนโดน jump scare ไอ้เหี้ยโดนเยอะเกิน
อ๋อ เจอละ สูตรลับ YouTube
เย้โคตรโหด
กูนี่ยังโหด
เย้ ฉลาดชิบหาย นี่มันอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ นักวิทยาศาสตร์เอ้ยนี่
เฮ้ย นี่มัน ตู้น้ำ
เฮ้ย
เป็นตู้น้ำ ไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีตังค์อะ ไม่มีกระเป๋าตังค์
โอ้ห้องใหญ่จังวะ ต้องหนีซีกไปเนี่ย
โอ้ย เอ้ย
นี่ไง
bro หัวหัวแตกก็บนละ ไม่ใช่หัวหัวไม่แตกก็บนละเออ
นี่ไง ได้ละขวดน้ำนำโชค มันต้องมีสักประตูแหละ
สักอันหนึ่งอะต้องเอ้ยเนี่ย แน่นอนอยู่แล้วประตูก็ต้องล็อก
มันอาจจะมีศพ
จากข้างใน
อาจจะมีห้องหนึ่งที่แม่งมีศพอะ ห้องอะ แม่ ง
What the fuck
มุกเดิมอะมุกสองพันสิบหกอะ
แน่นอนต้องห้องมุนเบ็ด
อืม
เอ๊ะ นี่เหมือนผีจาก The Mimic
โอ้
อะไรวะเนี่ย อ๋อต้องใช้คีย์การ์ดอีก ล็อก
มีชัวร์
โอ้ไปให้แม่มึงละ
รับรับโทรศัพท์ ลองลองปิด Discord แล้วเปิดใหม่